แนะนำร้านเติมเกมครับ ACK Top Up นะครับ ไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับ มีลิงก์อยู่ในที่ description นะฮะ เติมถูกเติมไวแน่นอนนะครับ ACK Top Up นะครับ หรือ แอดไลน์ at ACK Top up นะครับ ร้านสปอนผมเองนะครับ ไปอุดหนุนกันได้นะ มีเกมมือถืออื่นมากมายนะครับ นอกจาก เอ เอฟ เค แล้วนะครับ ใครไปเติมก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากช่องผมนะครับ โอเค สวัสดีครับนะฮะ กับผม Viperpro อยู่กันเหมือนเคยนะครับ วันนี้นะฮะ วันนี้เรามาในเรื่องของคอนเทนต์ว่าตัวไหนบวก ยี่สิบห้า ดี หรือว่าตัวไหนควรทำ สิบห้า ยี่สิบ อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดรวมๆแล้วกันนะ เพราะว่าแต่ละ ไอ ดี เนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นคำถามที่ผมเนี่ยเจอค่อนข้างบ่อยนะครับ เจอทุกวันเลยดีกว่านะครับ ว่าบวก ยี่สิบห้า ตัวไหนดีนะครับ ซึ่ง choice หลักๆเนี่ยผมจะแบ่งไว้เป็นเม ถ้ามีเมกับสกาบวกตัวไหนดี อ่า แต่ถ้าเกิด ไอ ดี ไม่มีสกาเนี่ย อันนี้ง่ายเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีตัวอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า ขอยกเม vs สกาเนี่ยไปไว้หลังสุดแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำ time skip ไว้ให้ใน description นะครับ ก็ถ้ามันไม่ขึ้น time stamp อ่ะก็กด description ดูนะครับ ผมจะแบ่งเวลาให้แล้วกันนะฮะ ถ้าใครจะฟังว่าสกาหรือเมดี ยี่สิบห้า นะฮะ แต่ถ้าคนที่มีแค่เมนะฮะ เดี๋ยวเราฟังกันเลยนะครับ โอเค ถ้าคุณมีหินตอนนี้นะครับ มีหินบวก ยี่สิบห้า นะฮะ นี่ อันนี้เนาะ บวก ยี่สิบห้า นี้นะฮะ ซึ่งผมเนี่ยก็กำลังจะใช้เหมือนกันนะครับ โอเค ถ้า ไอ ดี ตอนนี้คุณมีเมตัวเดียว ไม่มีสกา นะครับ ไม่มีสกา ไม่มีตัวอื่นๆนะ จริงๆมันมีแค่สกาแหละ ที่ ที่ผมว่ามาแย่งชิงว่าจะใครจะบวก ยี่สิบห้า นะครับ โอเค ผมแนะนำเลยว่าถ้าคุณไม่มีสกา แล้วคุณมีแต่เม เป็น carry หลักในการ พี วี พี ในการตีบอส ซึ่งมันเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็คุณบวก ยี่สิบห้า เมได้เลยนะครับ ถือว่าเป็น carry หลักใน ดีคุณนะครับ ไม่มีตัวไหนที่จะคุ้มบวก ยี่สิบห้า ที่สุดแล้วนะครับ ในดีคุณตอนนี้นะครับ ถ้าคุณไม่มีสกานะ ก็คือยัดเมได้เลยครับ ทำให้คุณจะได้ damage บอสที่เยอะขึ้นนะครับ พี พี เนี่ย บางทีมัน มันแบบมันโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บหายได้เลยนะครับ อืม เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะนะครับ อันนี้ง่ายเลยนะครับ สำหรับคนที่มีแต่เมนะครับ แล้วถ้าเกิดมีคำถามอีกว่า แล้วถ้าเกิดว่าผมทำเมยี่สิบและเก็บหินยี่สิบห้าไว้ดีไหม เผื่อมีตัวที่เก่งกว่าในอนาคตนะฮะ อันนี้ตอบล่วงหน้าเลยนะครับว่า อ่า อย่าไปส่วนตัวให้ผมแนะนำนะครับ อย่าไปมองอนาคตไกลมากนะครับ เพราะว่าหินเนี่ยเดี๋ยวซีซั่นเนี่ย ซีซั่นที่สองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีอีกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีบอสไอ้ตะขาบหนอนด้วงอะไรเงี้ย ที่ที่เราแล้วแต่ว่าเรียกอะไรนะ เออ เดี๋ยวมันก็จะมีอีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี shop มี shop มาให้แลกอีก ก็คือผมมองว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ หนึ่งถึงสอง ก้อน แต่มองว่าหนึ่งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ซีซั่นละหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณก็จะได้ใช้อีก เพราะงั้นน่ะ ส่วนตัวผมมองว่าเมย์เนี่ยได้ใช้ยาวๆอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ หนึ่งซีซั่นเต็มๆอ่ะสี่เดือนอาจจะเลิกเล่นก่อนด้วยบางคนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเบื่อก่อนนะครับแต่ใครเล่นยาวๆเนี่ยผมมองว่าเมย์คุ้มอยู่แล้วนะครับโอกาสที่จะมีตัวมา power creep เมย์เนี่ย ผมว่ายากนะครับใน พี พี เมย์ก็ ขึ้นชื่ออยู่แล้วตีบอสอย่างเงี้ยนะครับอย่างการตีบอสตอนนี้มันจะมีสามตัวหลักๆถูกไหมฮะอ่ะตีใกล้เนี่ยแรงสุดเป็นเรนย่าเนาะนะฮะเป็นน้องเรนย่า อ่าแรงสุดตัวตีใกล้ตอนนี้ ถ้าคุณจะนับเมย์เป็นตีกลางก็คือระยะกลางเนี่ยก็คือเป็นเมย์แรงสุดระยะไกลแบบ marksman ก็เป็นโอดี้ถูกไหมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณนับว่าแบบเออมันยิงธนูเหมือนกันอ่ะก็นับเป็นตัวแบบตีตีไกลตีไกลไปเลยก็จะเป็นเรนย่ากับเมย์อ่ะแล้วแต่ว่านับยังไงแล้วกันนะครับ โอกาสที่จะมีตัวมา power creep เมย์เนี่ย ยากมากไม่ว่าจะตีกลางเข้ามาหรือจะตีไกล นะครับ เมย์เนี่ยยังไงก็ เป็นอันดับหนึ่งนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะพูดถึงโอดี้ด้วยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้กระแสโอดี้เนี่ยมาแรงนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จบไปนะครับในเรื่องของ อ่าบวกยี่สิบห้านะครับผมเชียร์เมย์ถ้าคุณมีเมย์ตัวเดียวนะครับ อ่ะผมไหนๆก็พูดถึงโอดี้แล้วนะครับผมขอพูดถึงโอดี้ด้วยเพราะว่าเป็นคำถามที่ผม เริ่มจะเจอเยอะขึ้นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าในซีซั่นสองเนี่ยตอนต้นเนี่ยนะครับในเรื่องของบอสเนี่ยผมขออนุญาตเ, เปิดเว็บสักครู่นะฮะ เปิดเว็บ นะครับตรงนี้ โอเคขึ้นไหมฮะเดี๋ยวนะสักครู่ขอสักครู่นะฮะ ปึ๊บ อ่าโอเคฮะ ขออนุญาตนิดนึงนะครับโอเคนะฮะเรามาดู charm โอดี้กันก่อนนะครับไหนๆก็อยู่หน้า charm พอดีเอ้ยผมเลื่อนเลย <laughs> นี่ครับ charm โอดี้นะฮะ charm โอดี้ก็คือจะบวก damage นะเพิ่ม damage ที่ทำได้เนี่ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม def เพิ่มอะไรไปทุกๆสามวินะครับ ตีบอสเนี่ยมันน่าจะเก้าสิบวิ นะครับก็คือสามสิบหกวิเนี่ยเราจะได้ max เต็มที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือหลังจากผ่านไปสามสิบหกวิเนี่ยโอดี้ก็จะเหมือนเข้าร่างซูเปอร์ไซย่าอ่าก็คือจะได้ damage เพิ่มขึ้นทุกวิทุกวิทุกสามวินะครับจนเต็มที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกวินาที นะครับตีบอสเก้าสิบวิก็เท่ากับว่า มีเวลาประมาณห้าสิบสี่วินะครับก็คือสองส่วนสามอ่ะ อืมในการที่จะแรงขึ้นแล้วก็จะได้ haste อีกยี่สิบห้าด้วย นะครับ ที่ผมบอกแบบนี้เนี่ยเพราะว่า ตรงเนี้ย charm ตอนนี้ยังไม่มีใคร test ยังไม่มีใครได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าโอดี้เนี่ย จะ แรงพอหรือเปล่า นะฮะในตอนที่บอสเป็น end late แล้วนะครับบอส end late คืออะไรบอส end late ก็คือนี่ฮะ ขอไปดูทางตรงดีมรีมแล้วกันนะครับ บอสเอ็นอ่าดู tier แล้วดูไอ้ตรงดีมรีมแล้วกันตรงนี้นะครับอ่ะบอส end late เนี่ยนะครับคือบอสในช่วงท้ายที่มันมันไม่ได้มีเลือดนึกออกไหมเราตีไปเรื่อยๆหมดเวลาเมื่อไหร่ damage ก็นับบอสไม่ตายถูกไหมฮะแบบนั้นคือบอส end late นะครับตอนนี้บอสเป็นช่วง pre-late นะผมจะขอย้ำทุกคลิปถ้าผมพูดเรื่องบอสนะเพราะว่ามัน มันมีผล นะครับ มันมีผล กับบางตัว นะครับบอส P End Raid ถามว่าต่างกับ End Raid ยังไงอ่ะเผื่อใครเพิ่งมาเล่นมาดูคลิปนี้นะครับบอส P End Raid เนี่ย จะ def น้อยกว่าเลือดน้อยกว่าเราฆ่าได้นะครับตีเบากว่า เพราะฉะนั้นบางตัวเนี่ยอาจจะได้ benefit ตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่นทารีนที่กำลังมาแรง อ่ะบอสตีเบาเนี่ยทารีนก็ไม่ตาย heal ตัวเดียวก็อยู่ทารีนก็ได้พ่นนานๆเรื่อยๆ อ่ะมันก็เลยแบบว่ายอดนิยมตอนนี้อ่ะแต่เดี๋ยว End Raid เนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกที อย่างตอนซีซั่นหนึ่งเนี่ย End Raid ก็ตีได้แค่ สอง ตัวคือกบโคเกอร์กับ สกายคอบที่เหลือเนี่ยรับ damage บอสไม่ไหว ไม่สามารถเล่นได้ อ่านะครับต่อให้จะใส่ smoke ใส่ลูโดวิดมาแบบใส่ heal แน่นๆมา มันก็ต้องเสียสล็อต เพื่อมาใส่ heal เพิ่มอยู่ดี ถูกป่ะอ่า นะครับก็เลยต้องรอดูซีซั่นนี้นะครับ แต่ว่าอย่าง charm ที่น้องทารีนได้มาเนี่ยอ่ามันเป็น charm damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอึดกับเลือดกับอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็โอกาสภาพเดิมน่าจะสูง อ่ะอันนี้ขอคาด อันนี้คือคาดเดา แต่ว่าใครที่เป็นแฟนคลับน้องทารีนเนี่ยก็รอดูอีกทีก็ได้ครับ รอช่วง End Raid ไม่ไม่สายเกินไปอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะภายใน ไม่กี่อาทิตย์นี้นะครับ อืม โอเค อ่ะ ขอย้อนกลับมาโอดี้นะครับแหมเลยไปเรื่องทารีนนะครับ อย่างโอดี้เนี่ยในช่วงนี้นะฮะ นี่ขอเปิดเราเปิดกันดูได้เลยนะครับ โอดี้ตอนนี้ นี่ ตีบอสแทบจะทุกตัว อ่ะ มาดูอัปเดตตรงนี้ก็ได้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ก็ยังมีโอดี้อยู่เห็นไหมฮะ นี่มีโอดี้อยู่เนาะ นี่ออซัน ออซันก็ยังมีโอดี้อยู่นะครับ นี่ อันนี้มีโอดี้ไหม อันนี้มีอยู่ทีมสามนะครับ เพราะอยู่ทีมสามไกลหน่อย อันนี้โอดี้อยู่ทีมหนึ่งนะครับ อ่า เอ้ยโอดี้ทีมหนึ่งอีกแล้วเอ้ยเริ่มแบบบางคนเริ่มแบบเฮ้ยโอดี้แม่งเก่งเหรอวะ อ่าทีมนี้ทีมนี้ไม่มีครับทีมนี้ไม่มี อ่าสกายขอบมีไหมสกายขอบมีครับ อ่า สุดสุดท้ายครับ อันนี้ก็น่าจะมีผมว่า อ่า เห็นไหมอุ้ยโอดี้แทบจะทุกบอสเลย อย่างนี้เราทำโอดี้บวกสิบห้าบวกยี่สิบดีไหมอ่าคำถามนี้มันจะมาครับ เพราะว่าผมเริ่มเจอ นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเปิดเว็บมากดดูบอสวาง position ยังไงใช้ตัว เฮ้ยทำไมโอดี้ทุกอันเลยนะครับ อ่าผมยกตัวอย่างเข้าไปตัวหนึ่งก็ได้ อย่างออซันก็ได้นะครับ อ่ะ คืออย่างบอสตอนเนี้ยเขาก็จะเขียนอยู่เลยครับว่าบอสเป็น P End Raid นะครับ แล้วก็บอสอยู่ในระดับ common สองนะ ก็คือบอสมันยัง P End Raid อ่ะ คือ def น้อย เลือดน้อย damage เบาโอดี้มันก็ทำ damage ได้เยอะตีได้แรง เพราะว่า บอสมัน def อย่างน้อยอะไรแบบเนี้ยนะครับ อืม มันก็จะเก่ง คือมันเก่งช่วงต้นเกมมาพูดกันง่ายๆ ก็คือเป็นหนึ่งในตัวที่ เก่งตอนต้นเกมก็คือบอสอ่อนอ่ะ เออ แต่เดี๋ยวพอ End Raid เนี่ย ผมยกตัวอย่างซีซั่นหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างซีซั่นหนึ่งเนี่ย หรือใครที่เล่น non season มาเนี่ยนะครับ พอบอสเป็น end raid เนี่ย โอดี้คุณทำมาอย่างผมผมทำโอดี้มาเงี้ย เอาจริงก็ ใช้เหลือใช้อยู่แค่ตัว สอง ตัวเองนะครับ มันมันใช้น้อยลงมากๆ มันแทบจะไม่มีตำแหน่งลงอ่ะเพราะว่า บางทีอาจจะเป็นเมไลเนียมิโคล่าบวกเฟตโตบวกเซเคียอะไรเงี้ยที่เข้าไปรับ buff เยอะๆอะไรเงี้ยมันมัน benefit ทีมดีกว่า damage เยอะกว่าอะไรเงี้ยโอดี้มันก็เลยแบบค่อยๆหายไปนะครับในช่วงอย่างผมเล่น non season เงี้ยอย่างช่วงแรกก็อาจจะใช้เยอะหน่อยนะครับก็เหมือนกันในตอนนี้ในซีซั่นสองตอนนี้ถ้าใครเล่นซีซั่นสองหรือใครยังไม่ได้เข้านะครับอ่าช่วงบอสแรกๆเนี่ยโอดี้ก็จะมาแรงนะครับคำถามก็คือว่าเดี๋ยวพอบอสมีช่วง end raid เนี่ยโอดี้อาจจะกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่า อันเนี้ยอาจจะต้องรอดู charm อีกทีนะครับว่า charm โอดี้ที่ผมบอกเนี่ยนะครับในเรื่องของ อ่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ damage กับ haste ยี่สิบห้า ตรงเนี้ยจะทำให้โอดี้เนี่ยยังคงอยู่ต่อได้หรือเปล่านะครับในช่วงที่ มี charm แล้ว แล้วก็บอสเป็น end raid แล้วนะครับอาจจะต้องรอดูอีกทีตรงนี้ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะ ยืนระยะไหวหรือเปล่านะครับในช่วง end raid นะสำหรับโอดี้ตรงนี้ ส่วนคำถามที่ว่าแล้วงี้โอดี้ผมควรบวกสิบห้าไหมโอดี้ควรบวกยี่สิบไหมอ่า คือถ้าถามผมเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยแนะนำอยากให้บวกสิบห้า โอดี้สักเท่าไหร่ นะครับรวมถึงยี่สิบด้วยนะครับผมว่าบวกสิบเนี่ย ค่อนข้างเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ เอ เอฟ เค เนี่ยสุดท้ายแล้วใช้แค่ไม่กี่ด่านครับ สุดท้ายเราเล่นมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีทีม ซี ซี แล้วก็ไม่ก็ทีม Cycle ทีม Cycle คือทีมที่มันมีเด็กจิ๋วโลแวน มีสโมกมีโคโค่แล้วก็แท้งตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นฟอร์เบล หรือเซเซียแล้วแต่แต่ส่วนมากเป็นฟอร์เบลอะไรเงี้ยคือมันจะ cycle วนเร็วๆ heal แล้วก็ดึงดึงดึงแล้วก็ summon ออกมาแล้วก็ไม่ตายแล้วก็ยื้ออะไรเงี้ยเออส่วนมากก็จะเป็นทีมนั้น จะมีบางด่านที่อาจจะใช้โอดี้มา snipe ข้างหลังเล่นแท้งอึดๆแล้วก็มายิงอีกอหรืออะไรเงี้ยเออก็คือใช้แค่แบบบางด่านเลยโอดี้จะไม่ค่อยได้ใช้แล้ว พี พี เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วโอดี้ถูกไหมตีบอสเนี่ย เอ่อถ้าอิงจาก non season และซีซั่นหนึ่งอ่ะคือสุดท้ายแล้วเราใช้เราตีแค่แบบตัวสองตัวเองน้อยมาก นะครับแต่ว่าอันนี้มันมี charm อยู่นะครับเพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องรอดูอีกที นะครับว่าเอ่อจะยืนระยะตอน end raid ได้หรือเปล่ามีที่ลงไหมอะไรแบบนี้นะครับ ที่ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะครับแล้วถ้าเกิดมันกลับไปสภาพแบบตีได้แค่ตัวสองตัวหายไปแล้วมาเก่งแค่ตอนต้นเกมพอ end raid แล้วหายไปเนี่ยทรัพยากรที่เสียไปเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างเยอะนะ นะครับสมมุติว่าอ่ะผมนับว่าทุกคนบวกสิบแล้วกันเพราะบวกสิบคือพื้นฐานในการเอาไปใช้ถูกไหมในการไปใช้ เอ เอฟ เค ผ่านด่านอะไรเงี้ยนะครับทุกคนน่าจะบวกสิบเป็น base แต่ถ้าบวกสิบห้าเนี่ยมันเพิ่มมาอีกสองร้อยถูกต้องไหมฮะ เพิ่มอีกสองร้อยนี่เยอะมากนะ คุณคุณเอาไปทำตัวบางตัวแบบบวกหกไปบวกสิบอะได้เกือบสามตัวเลยนะเพราะบวกหกไปบวกสิบอะใช้เจ็ดสิบห้าถูกไหม อ่าอ่าเดี๋ยวผมเปิดผมกดไปดูเนี่ย คือมันใช้เจ็ดสิบห้านะครับเนี่ยแล้วบวกสิบเอ็ดไปบวกสิบห้าใช้สองร้อยเพราะงั้นเนี่ยโหเกือบเกือบจะสามตัวเลยนะครับเออแล้วมันบางคนเนี่ยปั้นตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยบางคนปั้นเลนย่ามาปั้นเฮวีนมาปั้นอาเดนปู่มาพวกนี้ก็ต้องบวกสิบอยู่ดีถูกป่ะเอ่อปั้น เอ่อ อะไรอะปั้นเอ่อ mage น้ำแข็งมาทีม ซี ซี อย่างเงี้ยอ่ามันก็ สุดท้ายมันก็ต้องบวกสิบหมดอะยกเว้นต้นไม้แล้วกันอะไรเงี้ยเออหรือว่าหรือว่าตัวอื่นๆนะครับซึ่งส้มเนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่ผมมองว่ามัน สำคัญมากๆนะครับมันสำคัญมากๆแล้วมันหายากไม่ว่าจะชนชั้นไหนก็ตามเนี่ยมันขาด เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามมุมผมในเรื่องของโอดี้เนี่ยผม ผมคิดว่าบวกสิบพอแล้ว นะครับต่อให้โอดี้ ไม่ได้ตีบอสตัวสองตัวในตอนหลังแบบอาจจะใช้ได้ สามสี่ ตัวเลยผมมองว่า ก็โอเคแล้วอะในการที่เราจะไปลงทรัพยากรแบบสองร้อย สมมติคุณลงทุนไปสมมติคุณมองว่าเฮ้ยโอดี้ได้ตีบอสสี่ตัวพี่ ผมว่าคุ้มในการทำเพราะว่าตีเยอะ ปกติตีตัวหนึ่งสองตัวใช่ไหม รอบซีซั่นนี้ตีได้สี่เลยสมมตินะอ่ะผมลงทุนสองร้อยไปสิบเอ็ดบวกสิบห้าไปปั้ง คุณบอกคุณอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าถ้าไม่ทำโอดี้ อันดับตกมาอ่ะสมมติหายไปเม็ดหนึ่งเม็ดส้ม คุณลงทุนสองร้อยเพื่อได้หนึ่งเม็ดต่อวันคืนอ่ะเท่ากับว่ากว่าจุดคุ้มทุนของคุณคือเท่าทุนอ่ะ คือ สองร้อยนะสองร้อยวันนะ เกือบเจ็ดเดือนนะกว่าคุณจะเท่าทุนอ่ะเสียไปแบบ สมมติ top สิบอ่ะแล้วคุณไม่ยอมทำโอดี้บวกสิบห้าอะไรแบบเนี้ย ใช้บวกสิบแล้วคุณตกมา top ยี่สิบสมมติอะไรเงี้ยหายไปเม็ดหนึ่งก็สองร้อยวันอ่ะ ผมส่วนตัวผมมองว่า มันไม่ไม่คุ้มอะครับเออมันไม่คุ้มอะสองร้อยวันเจ็ดเดือนอะกว่าเราจะคุ้มอะนะครับมันไม่คุ้มด้วยมันคือเท่าทุนนะแล้ว อ่าคุณอย่าลืมว่าสองร้อยที่เสียไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเออสองร้อยวันแล้วมันเท่าทุนนะ คุณอย่าลืมคุณอย่าลืมว่าเจ็ดสิบห้าคูณสามเนี่ยคุณเอาไปทำบวกหก อ่าคุณเอาไปทำบวกสิบได้สามตัว ซึ่งบวกสิบสามตัวเนี่ย อาจจะอาจจะทำให้คุณ progress ได้ได้ไกลแล้วมันทดแทนในสิ่งที่คุณแบบขาดหายไปอ่ะนึกออกไหม อย่างเช่นสมมุติคุณไปทำทีม พี พี เพิ่มคุณไปบวกสิบใส่บางตัวที่เอามาตีบอสอย่างเช่นเลนย่าเหมือนกันอย่างเงี้ย นึกออกไหมเอาไปทำเลนย่าทำอะไรที่แบบมันก็ได้ damage เหมือนกันอ่ะแล้วเลนย่าก็เป็นตัวตีบอสที่ตีได้หลายตัวด้วยในตอนนี้เออเป็นตัวตีใกล้ที่ตีบอสแรงที่สุดถูกต้องไหม เอออย่างเงี้ย คุณเอาไปลงโอดี้ แทนที่จะไปลงแบ่งไปลงเลนย่าแบ่งไปลง เอ่อตัวอื่นๆอะไรเงี้ยที่ได้ใช้อ่าที่มีประโยชน์แล้วทำให้ดีมันแบบดันได้หลายๆโหมด อืมนะครับส่วนตัวก็เลยมองว่าไม่คุ้มแล้วกันนะอาจจะพูดยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องโอดี้เนี่ยผมเริ่มเจอเยอะขึ้นด้วยความที่ กระแสตอนนี้บางคนไม่รู้ไงว่าบอสเป็น peerless เห็นว่าเข้าเว็บมาเห็นตัวไหน เห็นตัวไหนแบบตัวไหน tier เยอะตัวไหนเก่งก็ไม่ได้อ่านคำเตือนตรงนี้สีแดงนะครับก็มองเลยว่าเออตัวนี้เก่งทารินเก่งเออตอนนี้เออซินแบทดูเอ้ยดู tier ดีนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเลนอ่า อ่าอาเรนย่าคืออย่างเรนย่ามันก็โอเคอยู่แล้วมันมันพูฟด้วยกันมันเป็นตัวตีใกล้ดีสุดอะไรเงี้ยแต่อย่างโอดี้อย่างเงี้ยเราเล่น non season มาใครมีโอดี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วมันแทบจะไม่ได้ใช้มาตีบอสเลยน้อยมากนะครับช่วงนี้ก็มาเยอะเพราะว่าอาจจะด้วยเรื่องเผาด้วยหรือว่าเรื่องของบอสเป็นเพียเลตด้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเรื่องโอดี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องพูดเรื่องสกากับเมต่อเดี๋ยวยาวอ่ะขออนุญาตกลับมาที่หน้าเกมแล้วกันนะครับอ่ะ โอเค เพราะว่าผมเนี่ยก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันนะครับว่า จะบวกยี่สิบห้าเมหรือบวกสกาดีซึ่งคำตอบเนี่ยขอบอกก่อนเลยว่า มัน มันไม่สามารถชี้ชัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่มุมมองแต่ว่าผมขอพูดทั้งสองมุมมองแล้วให้คนฟังเนี่ยที่กำลังจะทำเหมือนผมเนี่ยตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ย ดีขึ้นยังไงบ้างนะครับข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับโอเคเอาที่เมย์ก่อน นะครับอย่างเมย์เนี่ย คุณใช้ในไหนบ้าง เมย์เนี่ยหลักๆเลยคือใช้ในทางด้านของ
特に敵はいないね。
อ่า พี พี เป็นหลักแล้วก็ตีบอสเป็นหลักถูกต้องไหม อ่าซึ่งเมย์บวกยี่สิบห้าถามว่า ตีบอสแรงขึ้นแน่นอนนะครับแต่ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้ขึ้นเองนะครับผมขออ้างอิงคำพูดจากที่ผมถามถามผมฟังฟังมาคุยคุยมากับแชทกับเพื่อนกับอะไรก็แล้วแต่นะครับคือเมย์บวกสิบไปสิบห้าเนี่ย damage จะค่อนข้างค่อนข้างเห็นได้ชัดเพราะว่า อ่ามันบวกตรงนี้มันนอกจากได้ stat ที่ได้แล้วเนี่ยมันบวกตรงนี้อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมมันบวกนี้ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง อ่าตรงเนี้ยมันจะดูขยับได้เยอะแต่ว่าอย่างสิบห้าไปยี่สิบ หรือยี่สิบอยู่แล้วแล้วยี่สิบไปยี่สิบห้าเนี่ย อ่ามันจะต่างไม่ไม่ได้เยอะมากคือ stat มันเพิ่มมานั่นแหละแต่ว่ามันจะเพิ่ม อ่า ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับต้องบอกอย่างนี้ มันจะแบบไม่ได้แบบว่าอุ้ยยี่สิบปุ๊บเป็นยี่สิบห้าปุ๊บ damage หน้ามือเป็นหลังมือเลยมันจะไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่า stat มันจะเพิ่มไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับในช่วงในช่วงหลังนะครับ แต่ว่ามันก็เพิ่มอยู่ดีมันก็เพิ่มอยู่ดีนะครับข้อดีของคุณในการทำเมยี่ห้าคืออ่าตีบอสเนี่ยคือคุณสุดอยู่แล้วบวกยี่ห้าคือสุดกรอบอยู่แล้วอ่าเมคุณจะเป็นเมที่แรงที่สุดเท่าที่ทำได้ อ่า พี พี เนี่ย เมจังหวะฆ่าจังหวะโดดเนี่ยหวังผลได้มากขึ้นนะครับนี่คือ benefit ที่คุณจะได้ นะครับอ่ามาดูเรื่องของสกาบ้างอย่างผมเนี่ยถามว่าผมทำอะไรผมทำสกาเอ้าเมตีบอสแรงขึ้น พี พี ดีขึ้นทำไมพี่ทำสกาวะอ่ะ คือที่ผมทำสกาเนี่ยเพราะว่าผมอะชอบเหตุผลของสกามันดูแบบ เออมันดูแบบมันดูมันดูเป๊ะมากกว่านะครับถามว่าเพราะอะไรนะครับอ่ะ
光は決して消えぬ。
สกาเนี่ย คือ อ่าเวลาเราอัพอาวุธเนี่ยนะครับ ด้วยด้วยความที่สกาเป็น warrior เนี่ยการได้ stat ทุกอย่างถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่แล้วเพราะว่าตัวมันเข้าไปได้มันมันเดินเข้าไปตีใกล้ๆนะครับแต่ว่าเรามาดูที่ skill skill นะครับ อ่า skill ของสกาเนี่ย อ่า คือถ้าเวลาเราได้ อย่างอันสุดท้ายเนี่ยนะครับสกาเนี่ยจะเพิ่ม def กายและ def เวทให้กับตัวที่โยนโล่ให้ ถูกไหม เป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเองนะครับยิ่งสกามี def กาย def เวทเท่าไหร่เนี่ยเวลาโยน shield ไปให้เนี่ย คือ คนนั้นน่ะก็จะได้ def กาย def เวทที่เยอะมากๆก็จะอึดขึ้นมากๆเลยนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบวกยี่สิบห้าเนี่ย stat def กาย def เวทเนี่ยเยอะมันได้ทุก stat แหละ เอ ที เค เลือด def อะไรเงี้ยนะครับอ่าได้ เอ ที เค อะไรพวกเนี้ยก็ถือว่า ถือว่าแบบ แจ่มอยู่แล้วนะครับแจ่มอยู่แล้ว เอ ที เค ตรงนี้ แล้วก็ เนี่ยอ่าก็คืออันนี้คือสี่ stat ที่เราจะได้ถูกไหมอืม นะครับ อ่าอ่าเรื่อง def เนี่ยเราจะได้ในการโยนให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมอ่ะ skill นี้ skill shield นะครับ เอ่อ มี skill ปาดนะครับตรงเนี้ยก็ทำ damage ได้มากขึ้นนะครับนะแล้วก็เพิ่มค่าของโล่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดอ่ะอันเนี้ยอาวุธเยอะเลือดเยอะนะครับ ก็จะโยนโล่ให้เพื่อนอ่ะอึดขึ้น นะครับอืม ตรงเนี้ยก็จะเห็นปะคือทุก stat ที่ได้เนี่ยนะครับมันมีผลกับ skill แต่อย่างเมเนี่ย สิ่งที่เมได้ไปคือที่คุ้มๆนะคือ เอ ที เค ถูกไหมเพราะว่าเมมันเป็น มันเป็นแบบ มันเป็น damage หลักอ่ะ อืมนะครับมันเป็น damage หลัก ก็ เอ่อ เวลาได้ def ไปอย่างเงี้ยเวลาถามว่าเมอื่นขึ้นดีไหมก็ดีเออก็ก็ดีอะได้ def ได้เลือดก็ดีก็ตายยากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ มันก็เท่านั้นอะหมายถึงว่ามันก็แบบ ประมาณนั้น สามเปอร์เซ็นต์ อ่าอัพขั้นสุดท้าย สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเออมัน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 ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไง นะครับแต่ว่าอย่างสกาเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ของสกาคือมัน สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับมันเท่ากันแต่ว่าอย่างสกาเนี่ยมันจะ เอ ที เค เนี่ยมันก็ได้ boost เพิ่มคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยยิ่งเราเยอะมันก็ยิ่งเยอะขึ้น โยน shield ก็ shield เยอะขึ้น แล้วแถมโยน shield ไปได้ def กาย def เวทก็เยอะขึ้นเพราะว่าเราแบบเราทำตันอ่าผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราอัพอาวุธมาสิ่งที่เราได้มา def กาย def เวทเลือดโจมตีพวกเนี้ยมันมีผลกับ skill เออแต่อย่างเมคือมันเหมือนมันเหมือนก็ได้ stat เพิ่มอะไรเงี้ยอ่าอันนี้คือแล้วแต่คนมองอ่าคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยแต่ทำสกามาโอเคพี่ฟังแบบพี่พูดมามันก็ดูคุ้มเพราะว่าอ่า stat มาแล้วไปมันทำให้ skill เก่งขึ้นด้วยอ่าแต่เมมันก็ไม่ได้ทำให้ skill เก่งขึ้นแค่ตีแรงขึ้นอ่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้พี่ตีบอสแรงขึ้นนะบอสก็เป็นบทสำคัญใช่ครับบอสเป็นบทสำคัญอ่ามันอยู่ที่มันเลยผมเลยบอกไงว่า สุดท้ายอ่ะมันอยู่ที่ว่าคุณมองมุมไหนนึกออกไหมผมมองมุมแบบเออมันคุ้มอ่ะมันคุ้มกับ skill โอเคแต่เมผมก็ทำยี่สิบนึกออกไหมเออเดี๋ยวผมก็ทำเมยี่สิบผมรอซีซั่นหน้าอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้แบบเออทำแค่สิบอะไรเงี้ยแค่แบบแค่เลือกแค่ว่าตัวไหนจะยี่สิบตัวไหนจะยี่สิบห้าแค่นั้นเองอย่าง patch หน้าเนี่ยเออซีซั่นหน้าเนี่ยผมเข้าอีกห้าวันก็ อ่าผมก็จะทำสกายี่สิบห้าทำให้ตันก่อนแล้วก็ยี่สิบห้าแล้วก็มีบวกยี่สิบ อืมนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้ห้าอันสุดไอ้บวกห้าอันสุดท้ายอ่ะเออผมอยากให้สกามากกว่า เพราะว่ามันคุ้มกับ skill มากกว่า เพราะว่าเมย์ยี่สิบเนี่ย มันก็แรงพอแล้วสิบกับยี่สิบกับยี่สิบห้ามันก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับ ก็เลยก็เลยรู้สึกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาจริงสิ่งที่เมย์ได้คือ เอ ที เค ที่คุ้มสุดถูกป่ะ def สามเปอร์เซ็นต์ เลือด สามเปอร์เซ็นต์ ให้เมย์อ่ะมัน ผมว่ามันมันมันไม่ค่อยแบบ มันมีผลเลยอะแต่ว่ามันไม่ได้แบบรู้สึกคุ้มขนาดนั้น เออ รู้สึกเหมือนแค่ได้ เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมก็เลยรู้สึกให้สกาดีกว่า เอ ที เค ก็ไปเปลี่ยนเป็นผลได้ เอ่อ def เอช พี พวกนี้ก็ไปแปรเปลี่ยนทำให้ skill มันมันดีขึ้นได้ แล้วมันก็ทำให้ทีมแบบโยน shield โยนอะไรมันก็ดีขึ้นอ่ะ เออ มันมีผลกับ skill โดยตรง แล้วก็ตัวของของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ผมก็เลยชอบเหตุผลนี้มากกว่านะครับ อ่ะ ใครชอบเหตุผลไหนนะครับ ถ้าใครมีเมย์สกาเนี่ยก็อาจจะปวดหัวนิดนึงนะครับ บางคนก็เลือกทำเมย์บางคนเลือกทำสกา ผมผมเลยบอกไงว่ามันไม่ผิดอยู่ที่มุมมองนะครับ อยู่ที่อันดับบอส อยู่ที่อ่าอะไรก็แล้วแต่อย่างผมเนี่ย พี พี ผมเดือด เซิร์ฟผมเนี่ย พี พี ผมเดือดกว่าอ่าซัดกันหนักกว่าอ่าหนักกว่าตีบอสอะไรเงี้ย ผมเลยอยากเน้นสกาด้วยนอกจากชอบเหตุผลแล้วนะครับอ่าคือเมย์มันก็ดี พี พี มันก็ดี ผมว่า ยี่สิบ ก็โดดตายหมดอะถ้ามันได้โดดอะนะครับ ก็โอเคละตีบอสก็โอเคอะไรเงี้ยนะครับอ่ะใครมี สอง ตัวนี้แล้วชอบเหตุผลไหนหรือว่าทำตัวไหนลอง Comment คุยกันได้นะครับ หรือหรือถ้าใครมีเมย์คนเดียวเนี่ยก็ต้องเป็นเมย์อยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องคิดนอกใจไปที่ตัวไหนเลย ไม่มีตัวไหนคุ้มเท่าเมย์นะครับบวกยี่สิบห้าถ้าคุณไม่มีสกานะนะครับโอดี้ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยคือไม่ต้องพูดถึงนะโอดี้นี่คือ <laughs> อย่าอย่านะครับตามเมย์เนี่ยใช้ยาวๆนะครับการันตีแน่นอนโอเคคลิปก็จะประมาณนี้ตอนแรกกะไม่ให้ยาวพูดไปพูดมาก็ยี่สิบกว่านาทีอยู่ดีโอเคนะครับใครคิดเห็นยังไงก็ลอง Comment คุยกันได้ยังไงขอฝากร้านเติมอีกสักรอบนะครับ ACK Top Up นะครับไปเติมกันได้นะครับใน Facebook หรือลิงก์ที่ description ผมเลยนะครับหรือว่า แอดไลน์ at ACK Top up นะครับไปสอบถามราคากันได้นะใครไปเติมก็ฝากบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่องผมนะครับ Viperpro นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะครับบ๊ายบายทุกคนครับโย